ธุรกิจของ GFC นะครับเราเป็นศูนย์รักษามีบุตรยากแบบครบวงจรนะครับผมมองว่าการที่ GFC มีความมั่นคงในตลาดของประเทศไทยครับเป็นตัวยืนพื้นอยู่แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราเปิดตลาดต่างประเทศสาขาตรงสุวรรณภูมิพระรามเก้าก็จะรองรับในจุดนี้นะครับเป็นเป็นการเปิดตลาดต่างประเทศซึ่งก็จะเป็น New S Curve ใหม่ของเราในส่วนนี้ ส่วนตัวเองอะนะครับการเริ่มต้นของธุรกิจตัวนี้เนี่ยมันเกิดมาจากที่จริงๆผมเองอะเคยมีปัญหามีบุตรยากมาก่อนด้วยนะครับผมเคยเข้ารับการรักษามีบุตรยากมาตอนที่อยากจะมีลูกคนสุดท้องอะนะครับคือเราก็เข้าใจว่าคนไข้จะผ่านอะไรมาบ้างนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มาเจอกับอาจารย์พิทักษ์นะครับแล้วก็สำเร็จกับกับอาจารย์พิทักษ์นะครับก็ก็ได้ลูกคนสุดท้องมาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออธุรกิจตัวนี้เนี่ยคือคนไข้เขาก็ คือเขาก็จะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณหมอจะอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งว่าธุรกิจคนนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยคนไข้ก็จะไปหาตรงนั้นมาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออจริงๆเราอยากเปิดธุรกิจนี้นะแล้วก็อยากเอา pain point ต่างๆที่เราเคยได้ที่เราเคยมีประสบการณ์ไม่ดีมาแก้ไขในจุดนี้นะครับเราก็เลยมีการชวนอาจารย์พิทักษ์มาเลยได้มาร่วมร่วมกันนะครับแล้วก็เปิดตัว GFC ขึ้นมาธุรกิจของ GFC นะครับเราเป็นศูนย์รักษามีบุตรยากแบบครบวงจรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแลบของเราเองด้วยสัดส่วนของรายได้ของ GFC แบ่งเป็นทั้งหมดห้าส่วนด้วยกันนะครับมีบริการให้คำปรึกษาแล้วก็บริการที่สองก็จะเป็นการฉีดเชื้อหรือ ไอ ยู ไอ นะครับซึ่ง stage นี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ฉีดสเปิร์มครับเข้าไปในโพรงมดลูกวิธีที่สามจะเป็นเด็กหลอดแก้วหรือ อิกซี่ นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันนะครับเพราะว่า success rate ค่อนข้างจะที่จะสูงนะครับค่ากลางเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับแต่ของ GFC เราเนี่ยถ้าตรวจโครโมโซมด้วยเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็เป็นการทำเด็กหลอดแก้วแล้วก็บริการที่สี่นะครับจะเป็นการตรวจโครโมโซมส่วนบริการสุดท้ายก็จะเป็นการฝากตัวอ่อนหรือแช่แข็งตัวอ่อนครับผมอันนี้เป็นห้าบริการหลักที่ GFC มีอยู่ครับ
อืมค่ะในห้าบริการหลักเนี้ยค่ะสัดส่วนรายได้อันไหนมากสุดคะตอนนี้
ของ อิกซี่ ครับ อิกซี่ การทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของ GFC เรา
แล้วอย่างเงี้ยค่ะตอนเนี้ยลูกค้าเราเป็นใครบ้างคะเป็นคนไทยเป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
GFC เราเนี่ยโฟกัสที่เป็นคนไทยเป็นหลักอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนไข้ของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนไทยแล้วก็จะมีในส่วนของที่ เป็นคนไข้ที่เป็นคนไทยกับชาวต่างชาติหรือว่าชาวต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่เหลือแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเราติดเรื่องปัญหาสถานที่ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ ต้องทำความเข้าใจหน่อยนึงนะครับว่าการรักษามีบุตรยากเนี่ยมันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่หลายส่วนนะครับว่าจะทำที่จะทำให้อัตราความสำเร็จสูง ส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ใช่มีแพทย์อย่างเดียว จะต้องมีนักวิทย์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า GFC เรามีจุดเด่นอะไรบ้าง จุดหนึ่งเนี่ยเรามีแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์โดยตรงนะครับ ที่ทางหัวหน้าทีมเนี่ยมีประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองของฝั่งของ แลบเอง ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงตัวอ่อนมายาวนาน ยี่สิบสาม ปีเช่นกันนะครับ เพราะนี่เป็นส่วนที่ตัวอ่อนส่งต่อแล้ว ส่วนที่สามเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ เรามีตัวตู้เลี้ยงตัวอ่อนระบบปิด เรามีการนำ เอ ไอ มาใช้ในการเลี้ยงตัวอ่อน ส่วนที่สี่ที่เรามีคือเรามีส่วนของเป็นส่วน ซี อาร์ เอ็ม ของเรานะครับ เป็น Customer ที่คอเอ่อเป็นคล้ายๆ Customer Service นะครับ แต่เป็นเป็น Support ในกรณีที่คนไข้มีปัญหานะครับไม่ทราบว่าฉีดยายังไง หรือว่าขั้นตอนการรักษาเนี่ย ไม่เข้าใจในขั้นตอนการรักษาหรือมีคำถามใดๆ อันนี้เป็นส่วนที่ เราเห็นว่าเป็นความเป็นสิ่งที่สำคัญ หรือถ้าคนไหน fail เกิด ผิดหวังขึ้นมานะครับ ก็ต้องมีคนอธิบายให้เขา มีมีการดูแลจิตใจเขานะครับ ให้เขากลับเข้ามาสู้ใหม่ เพราะว่าจิตใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สี่ส่วนนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่า GFC มีมีความพร้อม นะครับ แล้วการที่เราเนี่ย โฟกัสที่กลุ่มคนไทยเป็นหลักเนี่ยนะครับ เรามองว่าเรามีความมั่นคงในส่วนนี้ เพราะว่าอย่างโควิดที่ผ่านมาครับ GFC เองแทบไม่มี ผลกระทบทางด้านโควิดเลยนะครับเรายังมีคนไข้ที่สามารถเข้ามารักษาได้โดยตลอด ตัว success rate ที่ที่เรียกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันส่งผ่านกันมาหลายๆส่วน อ่ามันไม่ใช่อยู่ที่ว่าแพทย์อย่างเดียว แน่นอนละแพทย์เก่งละ ต้องมีส่วนของ แลบด้วย มีส่วนของอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ แล้วมีส่วนที่ดูแลจิตใจด้วย
เราวางแผนใช้เงิน IPO ในเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ครับต้องเรียนว่าของ GFC เราเนี่ยการเข้าตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้ การเข้าในเทรดในครั้งนี้เนี่ยเราเอาไปใช้ในการขยายสาขาสุวรรณภูมิพระรามเก้านะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ย ก็จะมี Facility ต่างๆ รองรับการขยายตัวในอนาคตนะครับ โดยแบ่งเป็นเนี่ยเราจะมีอยู่ชั้นหนึ่งที่เป็นคนไข้ในประเทศนะครับ อันนี้จะเป็นการขยายการรองรับคนไข้ในต่างประเทศเอ้ยในประเทศของเรา เนื่องจากปัจจุบันนี้สาขาพระรามสามเราครับ capacity ค่อนข้างที่จะเต็มแล้ว ฉะนั้นสาขาใหม่ที่เราจะเปิดตรงพระรามเก้าก็จะเป็นการรองรับเป็นการระบายคนไปที่สาขานั้น กับชั้นที่ชั้นสามจะเป็นชั้นที่เราจะเปิดรับคนไข้ต่างประเทศ ซึ่งอันนี้ครับเป็นเป็น pain point ของเราที่สาขาพระรามสามเรามีคนไข้ที่มาจากต่างประเทศสนใจจะติดต่อมารักษากับเรา แต่เนื่องจากเรามีพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับในการรองรับสาขาตรงสุวรรณภูมิพระรามเก้าก็จะรองรับในจุดนี้นะครับเป็นเป็นการเปิดตลาดต่างประเทศ ซึ่งก็จะเป็น New S Curve ใหม่ของเราในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็ชั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เป็นห้องแลบตัวอ่อน นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเป็นศูนย์ training ด้วยนะครับเรามีโครงการที่เราจะ train ทีมนักวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตเราถ้าเราอยากจะขยายสาขาไปที่ภูมิภาคอื่นๆเนี่ยเราจะมีทีมนักวิทย์ในการที่จะสามารถขยายสาขาออกไปได้เพราะว่าในการทีม train นักวิทย์หนึ่งทีมเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับและในขณะเดียวกันเรามีจะมีธนาคารตัวอ่อนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรองรับในการที่ว่าเราจะรณรงค์ให้มีการฝากไข่มากขึ้นสำหรับผู้หญิงยุคใหม่นะครับเพราะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งของเราเหมือนกันที่เรามองว่าเทรนด์ในการที่โอเคละคนไม่อยากมีลูกแต่เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันมันจะต้องมีมันจะมีเทรนด์ขึ้นมาว่าโอเคถ้าคุณยังไม่อยากมีลูกอ่ะงั้นคุณฝากไข่ตอนนี้ไหมเพราะว่าถึงเวลาที่คุณอยากจะมีในอนาคตนะครับมันจะเป็นการยากในการรักษานะครับอันนี้อันนี้คือแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นหกก็จะเป็นเอ่อเป็นออฟฟิศทั่วไปนะครับแล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งก็จะไปลงทุนที่อุบลเราก็จะมีคลินิกที่อุบลนะครับที่เป็นคลินิกที่ครบวงจรเหมือนกันมีแลบนะครับซึ่งประเทศเพื่อนบ้านก็จะสามารถที่จะเดินทางมารักษาที่สาขาอุบลได้แล้วก็อุบลเนี่ยก็เป็นเป็นชัยภูมิหลักของเราอีกอันหนึ่งที่เรามีคนไข้เดินทางมาจากอุบลรักษาที่ GFC ที่กรุงเทพนะครับแล้วเราก็มีหมอที่จบทางด้านนี้นะครับซึ่งมีชื่อเสียงอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ที่สาขาพระรามเก้าอะค่ะที่บอกว่าเออจะมีชั้นหนึ่งที่สำหรับเป็นลูกค้าต่างประเทศอันนี้ได้โฟกัสไหมคะว่าจะเป็นลูกค้าชาติไหนหรือว่ายังไงบ้างอะคะ
ลูกค้าหลักๆที่มารักษาเมืองไทยแน่นอนครับก็จะเป็นคนจีนเนี่ยจะมาเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีทางอินเดียแล้วแล้วก็โซนยุโรปก็มีคือเราก็อยากจะ take care ให้เขาแล้วก็ไม่อยากกระทบกับคนไทยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าสาขาพระรามสามเราอะแต่ยังไม่รับแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นสาขาใหม่ที่มีการแบ่งเลเวลแบ่งชั้นแล้วครับอ่าเราจะสามารถเซิร์ฟตรงนี้ได้ค่ารักษาไม่แพงค่ารักษามีบุตรยากของเราเนี่ยถ้าเทียบกับของทางของ ยู เอส อ่ะแล้วกันเราถูกกว่าประมาณสองเท่าถ้าเทียบกับของของอเมริกานะครับที่นั่นเขาจะค่อนข้างแพงนะครับส่วนของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่ในภูมิภาคนี้อยู่แล้วว่าคุณหมอเก่งแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยไม่แพ้ใครในขณะที่ราคาไม่สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็มีความมั่นใจในการที่จะมารักษาที่ประเทศไทยอยู่แล้วครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าแผนธุรกิจระยะยาวล่ะคะสักสามถึงห้าปี GFC เราแบบว่าตั้งเป้ายังไงไว้บ้างอะคะ
ครับแน่นอนครับว่าเป้าหมายหลักของเรายังคงเป็นในประเทศอยู่นะครับว่าเราเราอยากที่จะขยายสาขาไปให้ทั่วประเทศนะครับเพราะเนี่ยการที่เรามีมีเตรียมศูนย์เทรนนักวิทย์ของเราในสาขาพระรามเก้าเนี่ยอันนี้มันเป็นการปูรากฐานของเรานะครับเพราะว่าเราทำได้ค่อนข้างที่จะดีมีเคสอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ย มาประสบความสำเร็จกับ GFC ค่อนข้างที่จะเยอะ ผมมองว่าการที่ GFC มีความมั่นคงในตลาดของประเทศไทยครับเป็นตัวยืนพื้นอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราเปิดตลาดต่างประเทศอะนะครับอันนั้นก็จะเป็นเหมือนกับ add up ขึ้นมานะครับซึ่งการที่เราอันนี้เป็นสาเหตุที่เรามองตรงสุวรรณภูมิพระรามเก้าด้วยเพราะใกล้ airport นะครับเราก็มองว่าคนไข้สามารถเดินทางมาได้ครับส่วนเพราะฉะนั้นแผนแผนระยะยาวต่อไปเราก็เนี่ยนะพอเรามีความพร้อมแล้วอะการที่เราจะไปขยายสาขาในตามหัวเมืองต่างๆไม่ได้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากครับ
อย่างนี้ข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่สนมีอะไรอยากฝากถึงนักลงทุนที่เขาสนใจในหุ้นของ GFC ไหมคะ
ครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า GFC เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยครับเรามีอยู่แค่สาขาเดียวอยากจะให้มองเป็นการเติบโตไปพร้อมกับ GFC ด้วยกันเพราะว่า GFC ณปัจจุบันมีหนึ่งสาขาในอนาคตยังมียังสามารถเติบโตได้อีกเยอะนะครับอยากให้มองเป็นการโตไปพร้อมกันกับเราเป็นจังหวะที่ที่ผมมองว่าเป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนนะครับเพราะว่ามันยังมีรูมที่จะให้โตไปได้อีกเยอะในอนาคตนะครับก็อยากจะอยากจะฝากข้อนี้ไว้นะครับ